พี่คชาครับ
Don't care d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 on't care still don't care don't care don't care
I don't care.
และเดี๋ยวพี่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
No.
Don't care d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 on't ฉันรู้ว่าเป้าหมายจริงๆของแก แกต้องการอะไร เจ้าพวกเด็กหน่อย คิดจะให้ผมกลับไป suffer ใน A Dusty Trip อัปเดตใหม่อย่างนั้นเหรอ เฮ้
เออไม่ใช่พี่ ผมแค่จะถามว่าเสื้อพี่ซื้อมาจากไหน มันสวยมาก
จริงเหรอ แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรก พวกน้องๆเด็กน้อยที่อยากจะได้เสื้อลายแอนิเมะสุดเบียวที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ คุณสามารถไปซื้อได้ในกลุ่มของผมตอนนี้เลย เพียงแค่ตัวละ สิบ Robux เท่านั้น บอกเลยคอลเลกชันนี้พิเศษมากคุณผู้ชมมีจำนวนไม่จำกัด สามารถซื้อได้เรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่รีมูฟออกจากร้านค้า แล้วมึงจะพูดทำไมวะเนี่ย เอาเป็นว่าขอร้องซื้อเสื้อผม แล้วผมจะได้มีเงินไปเติมเกม โอเคว่า งั้นเข้าเรื่องเลยดีกว่าไม่ละครแล้ว เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับ A Dusty Trip อัปเดตใหม่ เวอร์ชั่น หนึ่งจุดหก เรามาดูกับผมสิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามากัน Ray gun ปืนเอเลี่ยนระดับไฮเทค สามารถ zap enemy แบบเจาะทะลุได้ซุปเปอร์ งั้นชาตินี้กูคงไม่ได้ใช้แล้วแหละ Paintball gun นะครับเออ don't care balloon gun don't don't don't
Don't care.
สามารถปา item ได้มีการเพิ่มโรงรถเข้ามานะครับ เพิ่ม skin รถได้ด้วยเหรอ แล้วก็ spinner เอาง่ายๆเพิ่มกงล้อการพนันเข้ามานะครับ ในการสุ่ม skin แล้วก็สุ่มรถอะไรประมาณนี้ นี่ต่างหากสิ่งที่น่าสนใจรถแบบ free to play นะครับเคียคา มันอ่านยังไงวะคีอี ขี้โอ้ ต้องใช้ฝามากถึง ห้าพัน ฝาในการปลดล็อกนะครับ รถขี้ truck อันนี้ไม่เห็นจะเท่เลย <laughs> มันคล้ายๆกับเป็นรถขนของขนผักที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะ นี่ต่างหากสิ่งที่น่าสนใจคุณผู้ชม New Free to Play นะครับ f1 Car โอ้พระเจ้า อยากจะรู้จังเลยราคาเท่าไหร่
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
คชาทำไมมึงโง่อย่างนี้ เขาไม่ให้มึงง่ายๆหรอก แล้วมันก็ไม่ง่ายจริงด้วยคุณผู้ชม โอเคละมันอาจจะ free to play นะครับ แต่คุณจะต้องสุ่ม แล้วเปอร์เซ็นต์การได้คือ ศูนย์จุดห้า นี่มันแย่มาก ต่อไประบบนี้น่าสนใจคุณผู้ชม เป็นระบบการเพิ่มกระเป๋าเข้ามานะครับ เหมือนกับว่าเราจะสามารถใส่ของไปในกระเป๋าได้อย่างนั้นเหรอ เพิ่มโพรเข้ามา เออ no one care สิ่งที่เราสนใจจริงๆ คือรถ Formula วัน f1 คันนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะการันตีเลยนะ ผมมองว่าคุณจะต้องสุ่มให้มันได้ประมาณ สองร้อย คุณถึงจะมีโอกาสได้ Formula วันนะครับ ซึ่ง ถ้าตีไปกลมๆมันประมาณ แปดพัน Robux แต่ถ้าเกิดเราโชคดี เราอาจจะได้เลย โดยใช้ Robux ไม่ถึง แปดพัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมมี Robux อยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ผมจะลองสุ่มดู อันนี้เป็นการสุ่ม สิบ รอบ จัดไป ขอร้อง รถ f1 Amazing มาก ได้เลมอน What the ผมแปลกใจมาก แอนิเมชันการสุ่มคือ คือแบบมันไม่ค่อยเล้าใจอ่ะ Demon หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รถสีดำนี่คือแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหรอวะ แค่สีดำเนี่ยนะ คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว้าว ทำไมผมสุ่มไปแล้วผมได้ cap ตรงนี้เพิ่มด้วยวะ เฮ้ยเจ๋งว่ะเหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณนั้นได้ของซ้ำนะครับ มันจะแปรรูปเป็น cap ให้กับเรา ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ว้าว คุณผู้ชมครับ กว่าผมจะได้มา มันล่อกูไปหมดตูดเลย before ก่อนได้ Formula วัน และนี่คือหลังได้ Formula วัน คุณผู้ชม กูเหลือ แปดสิบห้า Robux ต้องซื้อเสื้อกูแล้ว
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ
กูหมดตัวแล้วเนี่ย โอ้โคตรเจ็บปวดเลยโอ้ยอย่างน้อยๆก็ยังดีกว่าไอเกมอะไรสักอย่างเพชรเพชรเตอร์เตอร์เก้าเก้านะครับ อันนั้นคือกูไม่ได้หาอะไรเลย แต่เกมนี้อย่างน้อยๆกูยังได้รถไง ดูนี่รถ f1 โอ้พระเจ้า เราสามารถเปลี่ยนสีได้หรือเปล่าวะ เออเราไม่ต้องเปลี่ยนสีดีกว่าคุณผู้ชม ผมขอเอาเป็นสีนี้นะครับ สีแบบคลาสสิกเลย ว้าว ดูฝาขวดที่ฉันนั้นมีสิ ผมสามารถซื้อรถคันนี้ได้แบบสบายๆเลยนะ แต่กูยังไม่ซื้อคุณผู้ชม คือเอาจริงๆ คือกูไม่อยากขับรถคันนี้ โอ้พระเจ้า คุณผู้ชมเขาเปลี่ยนแบบบ้านใหม่เว้ย เฮ้ย ยังเจ๋ง บ้านแบบใหม่ คุณผู้ชม ไม่มีชั้นล่างใช่ไหม ไม่น่าจะมีชั้นล่างนะครับ ไหนขอดูรถผมหน่อย เฮ้ย กูจำได้ว่ากูเลือกสีแดงเพื่อน นี่ทำไมมึงเอาสีเขียวอือมาให้กูเนี่ย เอาละ และนี่เป็นล้อคุณผู้ชมของรถ f1 เป็นยังไงล่ะ เฮ้ย อย่างใหญ่เลยว่ะ แป๊บหนึ่งนะ ผมสามารถเอาล้อยักษ์ครับผม มาใช้แทนล้อ f1 ได้ไหม <laughs> อ้าว ว้าว look at that guys นี่คือล้อยักษ์ เอาละ ขนาดไซส์เมื่อเทียบกัน จะสังเกตได้ว่ามันน่าจะพอๆกันไหม ไม่ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป นี่มันใช้แทนกันได้ <laughs> เฮ้ย ไม่เอาดิ ไม่เอา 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 คุณผู้ชม โอ้ว้าว นี่มันสีแดง ทำไมมันไม่เข้ากันเลยคุณผู้ชม ไม่เข้าเลย engine นี่คือแบบอย่างกากอ่ะ กูถามจริงนี่มันเข้ายังไงวะเนี่ย โคตรไม่เข้าอ่ะ มันต้องเป็นสีแดงทั้งหมด โอเคช่างแม่ง สิ่งหนึ่งนะครับที่เราสังเกตได้เลยจากรถ f1 ก็คือที่ใส่ของคุณผู้ชม where is ที่ใส่ของ เราทำได้แค่แบบแปะของก็ผมตามตัวเครื่องนะ หรือบางทีนะครับแค่ maybe เท่านั้นเราอาจจำเป็นที่จะต้องไม่บรรทุกของก็ผมตรงรถคันนี้เราก็ได้ถ้าเรากดตัว I โอ้ โอ้พระเจ้า เฮ้ย อันนี้เจ๋ง อย่างนั้นเราเอาของมาวางไว้ตรงเอ่อกระเป๋าเราได้ไหม เอากระเทียมเอาลงไปเอ้ยกูแดกเข้าไปในปากผมกดผิดผมขอโทษเราจะทำการห่อเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็ห่อที่หล่อเย็นไปด้วย Look at that guys this item cannot be stored ไอเวนเอ้ยแล้วเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ก็ไม่ได้เหรอแล้วผมสามารถห่ออะไรไปได้บ้างวะ กดพับเก็บเบอร์เกอร์ตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณผู้ชมเราใช้วิธีเดิมๆก็ได้ เอาละเราจะทำการแปะตรงด้านหลังตรงนี้แล้วกัน <laughs> ก็ทุเรศสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับรถ f1 นะครับคือไม่มีประตู แล้วก็ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยอย่างนี้กูจะรอดได้ยังไงวะถ้าผมแบบพุ่งไปตรงกิโลเมตรที่สิบกูจะโดนลุมยิงตายไหมอะไม่มีแม้กระทั่งเบรกมือเหรอ โอ้แย่ละ โหเสียง เสียงสุดเร้าใจแล้วมันติดอะไรวะ กูว่ามันต้องติดไอ้กระเป๋อนั่นแน่เลยอะ โอ้ โอ้ what the hell นั่นเสียงอะไรนะโอ้โอ้พระเจ้า เสียงแสบดากแบบไม่ไหว เสียงแบบโคตรแสบดากเลยคุณผู้ชม ไม่ไหวแล้วความเร็ว ความเร็วโอ้ผมคิดว่าจริงๆความเร็วครับผมมันน่าจะเยอะกว่าตรงหน้าปัดนะครับ เพราะคุณผู้ชมดูไอ้ตรงข้างบนนั่นสิ คือมันพุ่งกันไปแบบ เร็วมากอะ ความเร็วระดับสูงแป๊บเดียวคุณผู้ชมผมแม่งข้ามไปหนึ่งกิโลเมตรแล้วเฮ้ยเร็วเกินเร็วเกิน เข้าใต้ฝุ่นเลยขับผ่านใต้ฝุ่นคุณผู้ชมเร็วเกิน เฮ้ยนี่มันหยุดไม่อยู่แล้ว ว้าว โอเคคุณผู้ชมมันจบแล้ว gg นะครับ gg แล้วคราวนี้กูจะทำยังไงต่อเนี่ยเฮ้ยน้ำมันรั่วหยุดนะหยุดอย่าทำแบบนั้นโอ้พระเจ้ามีน้องๆเด็กหน่อยหลายคนบอกผมนะครับบอกว่าจริงๆแล้วพี่สามารถกดตัว F เพื่อเป็นการผลักรถได้แต่ว่ามันจะผลักได้เฉพาะแค่บางคันนะครับ ผลัก วัวกูแย่ละแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมรถ f1 มันค่อนข้างที่จะหนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำการถอดล้อถอดล้อออก ถอดล้อออกแล้วก็หวังว่า มันนั้นจะฟลิปกลับถ้าเกิดผมกดผลัก สนุกจังเลย โอเคกู give up นะครับผมเพิ่งออกบ้านไปไม่ถึงห้านาทีผมไม่เสียเวลามานั่งพลิกรถหรอกนะ กู spawn รถคันใหม่แล้วกูขับใหม่ผมคิดว่ามันน่าจะเร็วกว่ากูมานั่งพลิกรถนะครับ สิ่งที่แย่ที่สุดของรถคันนี้ก็คือมันไม่มีอะไรมาป้องกันเรา นะครับสมมุติว่าเราจะต้องแบบ ฝ่าด่านโจรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเรามีโอกาสแบบโดนยิงตายสูงมากความแย่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมยังไม่เห็นที่นั่งคนซ้อน รถนี้เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะขี้เหนียวเป็นพิเศษมึงขับได้แค่คนเดียวนะ อีกคนนึงแบบนั่งซ้อนมาไม่ได้อาจจะต้องขับรถอีกคันหนึ่งมา คุณนึกออกป่ะ เอาล่ะเรากำลังจะเข้าสู่กิโลที่ห้านะครับซึ่งมันเร็วมาก ผมเข้าสู่กิโลที่ห้าแบบแม่งโคตรเร็ว Oh my god Oh my god โอ้โหโคตรเสียว โคตรเสียวคุณผู้ชมล้อมันใหญ่นะครับ บดบังวิสัยทัศน์กูหมดเลยละอ่ะเรียบร้อยติดลมมาเริ่มใหม่ได้ตะกี้ผมไปผลักรถมาคุณผู้ชมครับ ล้อมันใหญ่อ่ะมันกะลำบากอ่ะ คุณผู้ชมเห็นล้อปะล้อมันใหญ่อ่ะผม ผมเดาไม่ถูก <laughs> ไม่กูเดาไม่ถูกจริงๆว่ะผมจะพยายามไม่กดสุดนะครับเพราะว่ากดสุดเนี่ยยังไงยังไงก็ชนยังไงยังไงแม่งก็คว่ำ เราเน้นแบบปลอดภัยดีกว่าค่อยๆไป อ้าว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น กูว่าอารมณ์นี้น่าจะเครื่องร้อนแล้วก็น้ำหมดต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะอ๋อรถเสียสตาร์ทไม่ติด
Oh, shit.
<laughs> น้ำหมดโอ้ยทำไมมันลำบากลำบนโอ้ย คือผมมองไม่เห็นควันนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จอดไว้ก่อน ออกลำบากโอ้โหแม่งควันขึ้นเลยไหนดูดิ เปิดโอเค ร้อนมากๆไม่มีน้ำเหลือเลยใช่ไหมแบบนี้ ใช่เป็นศูนย์เลยไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาซื้อน้ำในนี้นะครับหวัดดีเพื่อนมีน้ำขายไหม ไม่มีอะไรเลยต้นต้นรถเป็นไรอ่ะอ๋อรถร้อนสตาร์ทไม่ติดเวน โอ้ปวดหัว รู้งี้กูน่าจะเตรียมไอ้ cooler สำรองมาด้วย ผมไม่คิดว่าเราต้องมาเจอปัญหานี่ไงแม่งนี่มันน่าสมเพชชิบหายรถ f1 แต่เครื่องร้อนจนขับไม่ได้ ห่าเนยนี่รถแข่งนะเว้ย ดูแป๊บเดียวแม่งร้อนอีกแล้ว มันได้เวลาคุณผู้ชมมันได้เวลาไปหาน้ำข้างหน้าแล้วผมว่าผมไม่ไหวแล้วโอ้ยอันนี้มันทางลงด้วยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเป็นทางลงด้วยนี่คือแย่แล้วผมไม่สามารถที่จะแบบจอดรถธรรมดาได้นะครับ ต้องจอดเอาไว้ตรงที่ที่มันปลอดภัยไม่อย่างนั้นรถกูไหล What's up guys มีน้ำหรือเปล่า Hello ไม่เห็นมีอะไรเลยว่ะ เฮ้ยพี่พี่ไม่มีอะไรเหรอ <gasps> แจกันอันนี้แพงมากผมน่าจะจำได้ว่าไอ้แจกันอันนี้ถ้าเราเอาไปขายนะครับเราจะได้เงินดีมากนี่เป็นแก๊ส มี ที เอ็น ที โอ้ my god นี่สุดยอดไปเลยขอบคุณมากพี่เอ่อแล้วก็มีอะไรมีขนมปัง stop กูกูขอนิดเดียวเองไม่ได้เหรอ แม่งมึงนี่น่ารำคาญจริงๆได้เวลาเสียบมันไงเสียบหนึ่งทีมันไงล่ะฮะเจอเสียบ เสียบเข้าพุงเฮ้ยนุ่มน้อยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะแล้วเมื่อไหร่จะตายวะ มีแต่อาหารคุณผู้ชมไม่มีนงไม่มีน้ำไม่มีอะไรสักอย่างนะครับผมปวดหัวเลยว่ะแต่อย่างน้อยๆผมเอาแจกันอันนี้ไปด้วยเป้าหมายของผมในตอนนี้นะครับคือการหาน้ำให้เจอก่อนก่อนที่กูนั้นจะถึงกิโลที่สิบเว้ย เพราะว่ากิโลที่สิบน่าจะเป็นฝันร้ายของผมเลย เอาละเรามาถึง shop ละเดี๋ยวจะได้เอาแจกันไปขายด้วยคุณผู้ชมครับปิดเครื่องก่อน นี่แจกันเลยนะ ของดีเพื่อนมีถังน้ำขายไหมนี่ใช่น้ำไหมนี่ดีเซล โอ้ แจมอะไรแบบนี้กู ขายแจกันสิบสองบาท เฮ้ เดี๋ยวผมต้องขอดูไอ้ performance cooling นี่ก่อนราคาเท่าไหร่วะ โอ้หนึ่งร้อยอย่างนั้นเหรอสมเหตุสมผลอยู่ คุณผู้ชมสมเหตุสมผลนะครับ มีลูกซองขายนะครับควรซื้อติดตัวไปไหมผมว่าเราควรมีควรมีติดตัว ร้อยห้าสิบเลยเหรอมันร้อยห้าสิบเลยนะ แป๊บนึง วางไว้ดีๆดิ ซื้อไปแล้วกันกูมีเป็นหมื่น นะครับกลัวอะไรวะเออคุณผู้ชมไม่ต้องใส่ใจนะครับรถกูโดนฟ้าผ่าคุณผู้ชมขึ้นสนิม <laughs> รถกูโดนฟ้าผ่าที่ขึ้นสนิมเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องลองกระเป๋าดูดิวะเพราะว่าผมเห็นในคลิปเขาสามารถใส่อาวุธได้ใช่ไหม โอ้ my lord อย่างนี้สิวะ สุดยอดการทรงตัว ขับรถการทรงตัวหน่อย นี่มัน Amazing Amazing มากเฮ้ยแม่งเก้าสิบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราจะไปเร็วๆแบบนี้ไม่ได้คุณผู้ชมโอกาสตายสูงมาก มาเหอะก่อนที่จะถึงกิโลเมตรที่สิบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนกด E เอาล่ะขอดูหน่อยมีอะไรบ้างมี power bank เหรอนี่มีแต่อะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมมีน้ำเรายังไม่ต้องการน้ำในตอนนี้ ขอกินข้าวก่อนนะเพื่อน หรือว่าเราควรที่จะเอาน้ำติดตัวไปด้วยเราเอาน้ำติดตัวไปด้วยดีกว่า Stop man stop แม่งพูดไม่รู้เรื่องไอเวรนี่อืมไม่โดน อืมทีเดียวเลย เสียงแม่งอย่างดังอ่ะคุณผู้ชมมาละที่ปราบเซียน กูว่ากูโดนยิงรัวๆจนตายแน่เลยว่ะ จริงๆนะเว้ยแม่งโคตรไม่พร้อมอ่ะ ลองดูนะสามสองหนึ่ง ผ่านไปได้ โค้งแรกผ่านไปได้รถกูรถสปอร์ต เข้าเนื้อเข้าเนื้อคุณผู้ชม เลือดลดลงไปแล้วนิดนึงก็ยังดีก็ยังดี ผมคิดว่ามันน่าจะแย่กว่านี้แต่อันนี้ยังถือว่าพอรับได้ โอเคโอเคโอเคยังรับได้คุณผู้ชม เลือดหายไปน้อยมากเฮ้ยอันนี้รับไม่ได้แล้วคุณผู้ชมอันนี้เป็นสิ่งที่รับไม่ได้เลย โอเคช่างแม่งนะครับวันนี้ผมตั้งใจที่จะแค่มารีวิวรถ f1 เฉยๆแค่อยากจะให้มาดูความเร็วแล้วก็ความคุ้มค่ากับการที่คุณนั้นจะได้ครอบครองมันดูคลิปนี้เราไปตัดสินใจเอาเองว่าฉันนั้นควรที่จะเติมสุ่มหรือว่าควรที่จะสุ่มฟรีแต่บอกเลยว่าสุ่มฟรีชาติหนึ่งกว่าจะได้คือถ้าเกิดคุณมีฝาเยอะคุณมีโอกาสที่จะได้มันใช่ป่ะแต่เขาจำกัดคุณผู้ชมสุ่มได้แค่สามครั้ง